สัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยถือว่าผันผวนนะครับ เพราะว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ทำโลใหม่ในรอบ ห้า ปีลงไปแถวประมาณสัก หนึ่งหนึ่งเจ็ด
Paper คงประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ พบกับนบนะครับในช่วงพบนบ อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์สัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยถือว่าผันผวนนะครับ เพราะว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ทำโลใหม่ในรอบ ห้า ปีลงไปแถวประมาณสัก หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับผม หลังจากที่สหรัฐก็เดินหน้าที่จะขึ้นภาษีแคนาดากับเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกำหนดการคือวันที่ สี่ มีนาคม แต่ว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ยก็ทางทรัมป์ก็มีการชะลอการขึ้นภาษีบางอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยานยนต์ แล้วก็รวมถึงบางประเทศด้วย ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ สรุป เซ็ต Index ก็สามารถที่จะปิดเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้ ปรับตัวลงไปแค่ประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยก็ยังคงเห็นความผันผวน เพราะว่าความไม่แน่นอนของการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอตัว ประกอบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเขามีเห็นสัญญาณการชะลอตัวให้เห็นมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุน ด้านประธานเฟดเนี่ยล่าสุดก็ ส่งสัญญาณว่าจะตรึงดอกเบี้ยไว้นานขึ้นนะครับ จากความไม่แน่นอนของเรื่องของเงินเฟ้อมีความเสี่ยงทางด้านสูง แล้วก็รวมถึงตัวเศรษฐกิจเนี่ยเขายังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งอยู่ครับผม สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองตลาดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งสร้างฐานเหนือระดับแนวรับที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ แล้วก็มีลุ้นที่จะ rebound ได้ ถ้า rebound เนี่ยก็จะมีแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดครับ ปัจจัยหลักมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอ่อนค่าลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่จริงๆก็ถ้าเทียบกับ สกุลเงินในต่างประเทศเนี่ยหลักๆเขาจะอ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินยูโรนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยการที่ดอลลาร์อ่อนค่าก็เป็นผลดีกับเรื่องของตลาดหุ้น emerging market ส่วนอีกประการหนึ่งก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ว่าจะพิจารณาในแง่มุมไหนเนี่ยการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ อย่าง forward พี อี เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม เท่า ก็ถือว่าเป็นลบมากกว่าลบหนึ่ง standard deviation ในแง่ของ P book value เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ก็เทียบเข้ากับตอนวิกฤตโควิดเลยนะครับ ที่ระดับ book value เนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ในแง่ของ dividend yield ก็สูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น สอง standard deviation เลยด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยในแง่ของการประเมินมูลค่าเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างถูกเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเป็นเรื่องของเชิง เทคนิคนะครับที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเริ่มสร้างฐานตัว Daily Chart เนี่ยเริ่มออกจากตัว Oversold แล้วแต่ว่าตัว Weekly Chart เนี่ยยังอยู่ในภาวะ Oversold อยู่นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ย หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงมาแล้วหกสัปดาห์ติดต่อกันครับโอกาสที่จะปรับตัวลงเข้าสู่สัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยมีน้อยลงไปมากเลยสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมพูดว่าถ้าเกิดปรับตัวลงมาห้าสัปดาห์โอกาสที่จะปรับตัวลงหกสัปดาห์ติดเนี่ยมันมีประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สัปดาห์ที่แล้วก็ลงไปนิดหน่อยนะครับลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยในเชิงของสถิติเนี่ยมีแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์นี้ได้นะครับเป็นการฟื้นตัว หลังจากที่ปรับตัวลงมามากสำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะครับเราแนะนำหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรเติบโตแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่ในโซนล่างอยู่นะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัว AWC ตัวนี้งบไตรมาสสี่ออกมาดีกว่าที่เราคาดการไว้นะครับกำไรหลักเนี่ยอยู่ที่หกร้อยแปดสิบแปดล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter แล้วก็ดีกว่าที่เราคาดไว้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็หลักๆมาจากธุรกิจโรงแรมที่ทำได้ดีนะครับแล้วก็รวมถึงมีค่าใช้จ่ายภาษีแล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยที่น้อยกว่าที่เราคาดการไว้สำหรับแนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดว่าจะดีต่อเพราะว่าการท่องเที่ยวก็ยังอยู่ในช่วงของ High Season แล้วประกอบกับโรงแรมใหม่เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนรายได้ให้มีการเติบโตได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับในวันที่แปดพฤษภาคมจำนวนที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า บาทนะครับก็คิดเป็น Dividend Yield ประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สัปดาห์นี้อยู่ที่ สามจุดสอง บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สองจุดแปด บาทครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว MEGA นะครับ MEGA ตัวนี้เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยมันได้ซึมซับพวกกำไรแนวโน้มกำไรที่ซบเซาในช่วงก่อนหน้านี้ไปมากแล้วนะครับราคาหุ้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปรับตัวลงมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันซึมซับเรื่องของแนวโน้มกำไรที่มันซบเซามาแล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยกำไรเนี่ยเราคาดว่าจะกลับมาเติบโตนะครับ ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ในแง่ของ valuation ตัวนี้ก็ไม่แพงเลยนะครับ พี อี ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสอง เท่าแล้วก็มี dividend yield มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับนอกจากนี้เนี่ยผมเห็นข่าวล่าสุดเนี่ยเมียนมาเขาจะเริ่มจะมีการมีการจัดการเลือกตั้งในช่วงธันวาคมหรือไม่ก็ช่วงมกราคมปีหน้านะครับอันนี้เนี่ยน่าจะส่งผลดีกับหุ้นที่มี exposure เยอะๆกับทางเมียนมานะครับซึ่ง MEGA เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มี exposure ในเมียนมาค่อนข้างเยอะครับผมเพราะฉะนั้นน่าจะได้รับผลประโยชน์นะครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่สามสิบห้าบาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ครับสำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วถือว่าให้ผลตอบแทนดีทั้งคู่นะครับ ตัว CENTEL เนี่ยให้ผลตอบแทนมา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือ เอฟ เอ็ม ให้ผลตอบแทนเป็นบวก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็ดีกว่าเซ็ตมากเลยนะครับเพราะว่าเซ็ตเนี่ยปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสงครามการค้านะครับการทำสงครามการค้าของและการตอบโต้กันระหว่างประเทศสหรัฐรวมถึงประเทศจีนด้วยนะครับอย่างจีนเนี่ยวันนี้เนี่ย การขึ้นภาษีตอบโต้ของสหรัฐเนี่ยก็จะมีผลวันนี้นะครับแล้วก็สหรัฐที่เคยให้ข่าวว่าจะขึ้นภาษีเหล็กกับอลูมิเนียมกับทุกประเทศเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสองมีนาคมก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้นะครับสำหรับไทยเนี่ยปัจจัยที่น่าติดตามก็พี่มนต์กับไบรท์ก็พูดไปแล้วนะครับก็คือการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการหารือนัดแรกของปีนี้นะครับก็คิดว่าจะคงจะพิจารณาในเรื่องของการแจกเงินหมื่นเฟสสามแต่ว่าล่าสุดเนี่ยข่าวก็อาจจะแจกเฉพาะเด็กอายุ สิบหก ถึงประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับอาจจะแบ่งเป็นหลายเฟสมากขึ้นนะครับไม่ได้แจกแบบล็อตเดียวเหมือนกับที่เคยจะตั้งใจไว้นะครับแล้วก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของรายงานการประชุมกนง.ครั้งก่อนนะครับในวันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นฉบับย่อแล้วก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้เปิดเผยวันที่ สิบสาม มีนาคมครับในฝั่งของภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจในต่างประเทศเนี่ยภาพรวมจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของจีนเนี่ยเขาออกมาแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตัว ซี พี ไอ แล้วก็ตัว พี พี ไอ เนี่ยติดลบทั้งคู่แล้วก็ติดลบมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับส่วนตัวเลขเงินเฟ้อของเจแปนเนี่ยจะ เปิดเผยในวันที่ สิบสอง มีนาคมครับในฝั่งของสหรัฐเนี่ยมีสองตัวมีทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ตัว พี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ เนี่ยจะเปิดเผยวันที่ สิบสอง มีนาคมส่วน พี พี ไอ เนี่ยจะเปิดเผยวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับก็ทั้งตัว ซี พี ไอ ทั้ง Headline ซี พี ไอ แล้วก็ตัว Core ซี พี ไอ เนี่ยจะคาดว่าจะขยายตัวประมาณสัก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Headline ซี พี ไอ แล้วก็ตัว Core ซี พี ไอ ครับผม เอ่อนอกจากนี้ก็คงจะต้องติดตามในเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะครับอันนี้เปิดเผยวันพฤหัสครับผมแล้วก็ในฝั่งของ อี ยู เนี่ยจะมีผลผลิต ภาคอุตสาหกรรมนะครับในเดือนมกราคมอันนี้เปิดเผยวันที่ สิบสาม มีนาคมครับของผมมีประมาณนี้ครับ
โอเคได้ขอบคุณนบนะครับ